สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้นะครับมาแนะนำเกมมือถือนะครับ Dragon Ball นะครับมาใหม่นะครับ เกมลิขสิทธิ์แท้ด้วยนะครับ จากบันไดนัมโคนะฮะ ก็เป็นเกม Dragon Ball นะครับ สไตล์ MOBA นะครับ สี่ต่อสี่ นะครับ เป็นการต่อสู้แบบตีป้อมนั่นเองนะฮะ อย่าไปตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยละกัน Dragonball Project Multi นะครับ ไปเลยเล่นกันเลยดีกว่า นี่ครับลิขสิทธิ์แท้เลยนะครับ จัดมา ดูซิว่าจะเป็นยังไงสำหรับ MOBA ก็จะมีพวก อาร์ วี ใช่ไหมโปเกมอน Unite นะฮะ นี่ครับ Dragon Ball นะครับ มาแล้วอ่ะ Start Tutorial นะฮะ สอนก่อน นี่ โลกและจักรวาล ผมข้ามไปนะ เพราะว่าเผื่อโดน ข้ามไม่ได้ด้วยนะ โอเคนะ ให้ดูไป อุ้ยฉากสวยอ่ะ นี่ อย่างเท่ครับ อ่ะ ไม่เคยเล่นดราก้อนบอลแนวนี้มาก่อนนะฮะ เคยเล่นแต่โปเกมอน Unite จัดมาครับ โห แล้วดูแอนิเมชันแม่งอย่างการ์ตูนเลยครับ โกคูครับซูเปอร์ไซย่า เบจิต้า เขาบอกว่า one โอ้โห แล้วภาพโคตรสวยฮะ นี่ครับ ก็ให้ไปตีเทพเจ้ามังกรเหรอ First win โอเค You are ally พวกเราและเพื่อนๆร่วมทีมของเราสามารถที่จะช่วยเหลือแล้วก็ปิดมันได้ จัดไปครับ นี่โอ้สอนนี่ครับ เคลื่อนที่ นี่ก็เข้าไปที่วงกลมก่อน อ่ะ ยังไงตอน ไปทางขวาเขาสอนก่อนนะฮะ นี่ครับ เจอคู่ต่อสู้ครับ แล้วก็ตี ตีนี่คือ basic attack ธรรมดา มันจะมีเลเวลอยู่นะครับ อ๋อ นี่ไง อ๋อ มี อีโว ด้วยนะครับ skill อือหือ อื้อหือ นัว เขาเรียกว่านัว โอ้โห สายนัวครับ อืม โอเค เหมือนเป็นพวกม่อนป่าครับ นี่ skill โดนครับ มี cooldown นะฮะ แต่ละตัวไม่เหมือนกัน มาแล้วครับ นั่นแน่ บีลัส ไปครับ โดน อ๋อ นี่เรา โอเค เขาสอนเรา โอเค อืม ไปทิศทางนี่ เขาบอกว่าอะไร Control Direct Pushing Skill Button ปัดงี้เหรอ ต้อง เค โอ ให้ได้เหรอ ตัวนี้เหรอ ตัวล่างนี่เหรอ โอเค ไปครับ โอ้ ผมว่ามันอะ ผมว่าเกมนี้ มาแล้วครับ skill สองมาแล้วครับ ไปขวาก่อน ฟึบ ไปตามจุดก่อนนะ มันเป็นไกด์อยู่อะ skill สามมาแล้วครับ ว้า ไอ้เหี้ยโดนไปเลยครับ โดนไปเลยครับ อย่าอยู่กับที่ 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 skill สี่มาแล้วครับ โอ้มีทั้ง buff ทั้งไอ้นี่ อ่า ultimate มาแล้วครับ ถ้าไม่ตาย นี่ครับ โดนครับ อือหือ เรียบร้อย ฟืบหลบครับ มีปุ่ม dodge ด้วยอะ โดนครับ ไอ้เหี้ยล่ะ โดนไปเลยครับ มา โอเค นี่ครับ ฟีด โอ้โห เปลี่ยนร่างครับผม เลเวลเจ็ด อ๋อ ต้องกดปุ่มเปลี่ยนร่างเองนะครับ ไม่เหมือน โอเค ultimate มาแล้วครับ มาแล้วครับ ultimate มา โดน นี่โดนเลยครับ อีกหนึ่งดอก อืม เรียบร้อย ไปเลยฮะ มาแล้วครับ แชมป้า บีลัส ตีเข้ากลางเหรอ ได้ จัดไปพี่น้อง โดนฮะ นั่นแหละหัวเราะยิ้ม โดนครับ เรียบร้อย อ่า ยูโอเค เอ้ย โอ้โห โดนครับ ไม่กลัวเว้ย เลเวลสิบเอ็ดแล้ว ไอ้เหี้ย โดนนัวๆไป นัวๆไป โดน เฮ้ย ลอยเลยกระเด็น กระเด็นน่าเกลียดมากอะ <laughs> ไปครับ นี่ครับ สัตว์กันนัว นี่ครับ โดนไปเลยครับ เก็บให้หมดนะครับ พวกม่อน โดนครับ ไป เอาละครับ ถึง นี่ครับ ตีเลยครับ ตีเลยครับ ตี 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 เฮ้ย ระวัง เฮ้ย อย่าตาย หลอดมีหลอดสีแดง นี่ โดนครับ skill ไม่ขึ้นเลยครับ skill มันหมดไง ต้องรอ cooldown ก่อน โดนครับ นี่อ่ะโดนไปดิครับ นี่อ่ะโดนไปดิครับ เรียบร้อย นี่อ่ะระเบิดไปดิ วู้ฮู้ ร้อยหมดยัง เก็บ เรียบร้อย อ่ะ จบครับ ยึดเรียบร้อยสำเร็จ นี่ อย่างเท่ครับ Guesswork ทำได้ยอดเยี่ยมมากๆ อีแกนะแก Excellent Fighting เป็นการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมมากๆ โอเค นี่ก็คือในส่วนของการระบบการสอนในการเล่น ซึ่งไม่ยากครับ ใครที่เคยเล่นเกมแนว MOBA มาแล้วเนี่ย ไม่ยากเลย เดี๋ยวเราไปเล่น gameplay จริงกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะ อยู่ตัวละครกันนะครับ ว่ามีตัวละครอะไรให้เราเลือกบ้าง ตั้งชื่อเลยครับ มา ไปครับ มาแล้วครับ นี่ Battle Unlock Hero นี่ครับ ได้ตัวละครมาหนึ่งตัวก็คือโกคูนะ เป็นโกคูร่างซูเปอร์ไซย่านะครับ อันนี้คือพลังนะครับ ก็จะเน้นทางด้าน Energy Mobility กับโจมตีนะฮะผมตรงนี้ ช่วยเหลือไม่ค่อยมีนะครับ skill ก็ประมาณนี้นะฮะ มาจัดไป Next โอเค close อ่ะ ระบบก็สอน upgradable นะครับ อ๋อ นี่อัปเกรดเหรอ โอเค yeah อัพแม่งมาเลยครับ ไป อ๋อ ต้องกดค้าง โอเค อัปเกรดดาวเหรอ อ๋อ มีระบบอัปเกรดดาวด้วยนะครับ ร้านค้า โอ้ ได้ของอ่ะเนี่ย เฮ้ย นี่ไง อะไรเนี่ย อ๋อ ซื้อเหรอ หกพัน เพชร เนี่ยก็ซื้อได้เลยนะ ตัวที่สอง ซามาสุ เฮ้ย น่ารักอ่ะ นี่โกโกลินครับ
Just how strong?
อ่ะ สองตัว โอเค ไป เราไป battle จริงกันเลยดีกว่านะครับ นี่ก็เปิดให้เล่นเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถเล่นใน Play Store ได้เลยนะครับ ก็ อ่ะ ถัดไปครับ มี อ๋อ นี่จะเป็นสาย damage สาย tank สาย technical นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปหาคู่ต่อสู้เล่นกันดีกว่า ไปครับ Main Ready ไป เกือบไม่ทัน <laughs> มา อ่า ผมใช้ตัวนี้แล้วกันนะครับ โอเค confirm ครับ Select รอแป๊บหนึ่งเหรอ สี่คนนี่ไง ก็ครบแล้วนี่ มีจอมันบูครับ กับทังกับเบจิต้านะ อ่ะมาแล้วครับ อันนี้ของจริงนะครับ อ่ะเรามาสู้กันจริงครับ มาแล้ว สี่ต่อสี่ นะครับผม อุ้ยอย่างเท่ครับ มาแล้วครับ เหาะมาแล้ว มาแล้วครับ เดี๋ยวรอเปลี่ยนร่าง เย้ เฮ้ย จอมันบูก็น่ารักอะ พิโคโลนะฮะ ทั้งทั้งนี่ ฟรีเซอร์ครับ one ไปเพื่อน หัวเข้ากลางอย่างเดียวตอนนี้ ระวังป้อมเราอย่างเดียว นัวครับ นัว โอเค โดนครับ ฝั่งตรงข้าม โอ้ย มาแล้วครับ นัวครับ นัว skill มาแล้วครับ โดนเนี่ย โดนเลยครับ ไอ้พวก นี่พวกศัตรูครับ เหมือนม่อนป่า คล้ายๆม่อนป่า โดนครับ ไปกับพี่บูด้วยนี่มาแล้วครับ โอเค โดนครับ อือหือ <laughs> พี่บู พี่บู เฮ้ย ใครวะ เฮ้ยหาเอ้ย มาแล้วครับ First Strike เอาละครับ ศัตรู เฮ้ย งานเข้าแล้ว เอาได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ พี่บูเหรอ เอาดิ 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 เฮ้ย งานเข้าแล้ว เอาบูก่อน เอาบูก่อน เอาบูมันก่อน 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 โดนครับ บู บูไปหนึ่งครับ บูไปหนึ่งแล้ว บูไปหนึ่งแล้วฮะ จะไปไหนอะเพื่อน ไปไหนแล้วเพื่อน เออ ดึงดิ เรียบร้อยครับ ไป ไม่ยา โดนครับ โดน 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 อายุโอเค จะตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้ว เออ ใจเย็นเพื่อน โดน เรียบร้อย หลบในป่าก็รอดอยู่นะครับ อย่าเพิ่งโผล่ไปมาก หลบซ่อนได้ครับ ชอบต่อย ประเด็นคือผมจะตายนะ ได้กลับบ้านก่อน โอเค มาแล้วครับ อันติมาแล้ว อยู่ในป้อมแล้วก็เลือดขึ้นนะฮะ อยู่ในป้อมตัวเองไปก่อน เข้ามาดิ โดนครับ มาดิครับ อื้อหือ ตีโดนไหมนะกู เอาใส่อะไรอะไร มาทำไม มาทำไม ไม่รอดหรอกเพื่อน ไปซ้ำกลับบ้านไปเลย ตัวเนี้ย กลับบ้านไปซะ เรียบร้อย <laughs> กลับบ้านไปเลย บูเหรอมาไหมบู อันนี้ป้อมกู มาไหม มาไหมเพื่อน กลับบ้านไปเลย เอาเกอ เอาเว้ย นี่เลเวลเจ็ดก็ได้เปลี่ยนร่างแล้วรอบนึง โอเค นัวนัวนัวสายนัวสายนัวเอาดิลุมไปดิโดนไปเลยพี่บูเรียบร้อยโอ้ย เฮ้ยโดนเหรอ เอาเว้ยมา เอาดินัวดินัวนัวดิ แตกซะป้อมเนี้ยแตกซะ แตกซะ ดราก้อนบอลมันอยู่ข้างในดราก้อนบอลมันอยู่ข้างใน ย่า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 อะไรแม่งไม่รู้ นัวไปครับนัวเอาดิครับมาครับยิงเข้าไปดิครับเรียบร้อยป้อมแตกไปหนึ่งครับ ไปเว้ย ลุยต่อ ไปครับ นัวนัว เฮ้ยข้างหลังไงฮะเฮ้ยมึงอะไรเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยสตันสตันฮะเฮ้ย อะไรของมึงเนี่ยอะไรของมึงเนี่ย อะไรรำคาญมากโอ้ยอืม มาเอ้ยอืม เปลี่ยนร่างครับมาแล้วกูเปลี่ยนร่างแล้ว มา ไปไหนเพื่อนอะไรอะไรอะไรเพื่อนอายุโอเคเฮ้ยแม่งไปป้อมแล้วฮะเฮ้ย เฮ้ยโหนัวกันใหญ่เลย เฮ้ยโหงานเข้าแล้ว แม่งเอ้ย ไปมึงกลับบ้านไป อยากโดนเหรอเพื่อน ไปไหนไปไหนไปไหน หืมแม่งหนีเหรอเอ้ย อืม โอเคไป เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยแม่งไถแม่งไถ นี่อย่าโดนไปดิครับขี้ครับไฟไหล มึงโดนมึงโดน แลกไปดิครับแลกไปเลยแลกไปเลย โอ้แตกครับมาแล้วครับกูตีคนเดียวก็ได้เพื่อน อืมระเบิดไปแม่งเอ้ย เอาสิเอาสิ <laughs> แม่งเอ้ย ไอโอ้โห อายุโอเคผมจะตายแล้วเนี่ยอายุโอเค ไม่มีใครเลย ป้อมก็ไม่เหลือ เฮ้ยจะตายแล้ว แม่งตามผมอยู่เอ้ยอ่ารอดรอดรอด เฮ้ย ครับ แม่งมาแล้วฮะแม่งมาลุมแล้วไม่น่ารอดเอาดิ ลองดูครับโอ้โหสามหนึ่งตายแล้วโดนลุม ไม่น่ารอดไม่น่ารอด เอาเว้ยเอาไปสิมึงเข้ามาสิกูต้านป้อม ต้านป้อมไว้ต้านไว้ ต้านไว้ต้านไว้โอ้โห แม่งเอ้ย เอาดิลองดู ดีไปครับ เฮ้ยมาแล้ว อุ้ยแม่งแทงแม่งดันอีกแล้วแม่งดัน ไม่เหี้ยนะครับตัวตัวปะล่ะตัวตัวปะล่ะ ไม่เหี้ยตัวตัวปะล่ะตัวตัวปะล่ะ เรียบร้อย ไปไหนไปไหนเฮ้ยโอ้โหไปเข้าไปไม่ได้ ติดโซนมัน เอาเว้ยตีเลยตีเลย ตีเลยตีเลยตีเลยตายซะระเบิดระเบิดป้อมแตกซะมึงแตกซะฝั่งเนี้ย แตกซะแตกซะ แตกดิแตกดิเอาดิเอาดิเอาดิกูจะตายแล้วเนี่ยกูจะตายแล้วกูจะรอดไหมกูจะรอดไหมไม่รู้จะรอดไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยงานเข้าละงานเข้าละ เฮ้ยงานเข้าละงานเข้าละ หมดเวลาหมดเวลา โอ้โหใครเฮ้ยบอสมาเหรอ อือหือมาแล้วตรงกลาง โอ้แล้วเนี่ย ตรงโซนกลางใช่ไหม โอ้ย เออ โอเค เอ้าเราตีได้เหรอ จริงดิเราตีได้เหรอวะ โอเค เฮ้ยเอาสิเอาสิ เอาสิ เอาสิโนดิโนดิ เอาเลยครับอันติมา ปิดได้แล้วหนึ่งตัวเอาสิ เอาสิเอาสิเหลืออีกสองถัง เหลือเหลืออีกสองถังเฮ้ยเอาหาหายหมดเลยกูก็โดนเนี่ยครับอย่างงี้ <laughs> ไปไหนกันหมดวะ เออไปไหนกันหมด โอเค ตายหาเลย <laughs> เอาเว้ย รอเกิดรอเกิด แม่งเอ้ยโหมันจัดนะครับ <laughs> รอเกิดรอเกิด โอ้โห อ้าว โอ้เรียบร้อยครับ ทีมเราชนะ โอ้ มีคนเข้าไปยึดได้เรียบร้อยครับจองบูนั่นเอง อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับนี่ เอ็ม วี พี เป็นทังนะครับผม อ่ะ ก็สำหรับเกม MOBA นะครับ ดราก้อนบอลนะฮะ โอ้ มันมากนะฮะ ก็ไปลองดูกันได้นะครับ โอเค ก็ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ